สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์เดี๋ยววันนี้นะครับพามาอัปเดต Altis โซนพร้อมขายกัน รวมถึง Camry กันด้วย เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะ ใครสนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เป็นรถมือ 2 ที่คัดเกรด A รับประกันคุณภาพนะครับ มีตรวจสอบให้ 274 จุดนะครับ ทั้งโครงสร้างนะครับของโครงสร้างรถนะบอดี้ภายนอก ห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้า และเครื่องยนต์นะตรวจสอบให้ทุกคันนะใครสนใจนะครับรถมือ 2 สามารถทักไลน์มาหาได้นะครับ 065 951 3374 โซนนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวช่วงบ่าย วันนี้จะมีปล่อย 3 คันนะครับทั้งยาริสนะแบบ 5 ประตูแฮชแบ็กนะครับอัลติสปี 19 คันนี้ และอัลติสปี 20 คันนี้ทั้ง 3 คันเนี่ยเดี๋ยวรอปล่อยช่วงบ่ายนี้นะครับใครสนใจก็สามารถทักมานะสีขาวแบบนี้ผมยังมีอีกมาเดี๋ยวพามาดูคันแรก ๆ กันเลยนะครับสำหรับโซนนี้ให้ดูกันก่อน Camry สวยพร้อมใช้คันนี้ 550,000 บาทนะเป็นปี 2016 นะครับ 2.0 รุ่น G ปี 16 เลขไมล์เป็นแค่ 71,000 กิโล สวยน่าใช้แบบเนี้ยนะครับ ได้หรูหราระดับผู้บริหาร ป้ายแดง1.4 ล้านนะ ตอนนี้ไมล์70,000นะครับ เหลือราคาแค่ 550,000 บาท เอาราคาดีนะสำหรับคันนี้นะ มีการปรับราคาลงมาแล้วนะครับ ใครสนใจรีบทักไลน์มาเลยสำหรับ Camry สวยน่าใช้นะครับ ไมล์แค่ 71,000 กิโลนะครับ ภายในจะได้เป็นสีออกครีมครีมแบบนี้นะ มีแอร์หลังนะครับ ช่วงล่างดีๆ นุ่มๆนะครับหรูหราระดับผู้บริหาร 550,000 บาทจบไมล์71,000สำหรับ Camry คันแรกนะครับมาดูคันต่อไป เดี๋ยวผมพาดูคันต่อไปให้ดูคันนี้กันก่อนเลยนะครับ Camry เหมือนกันแต่ได้เป็นโฉมใหม่นะปี 19 คันนี้คันเมื่อกี้ปี 16 เนาะคันนี้ปี 19 คันเนี้ยเลขไมล์ประมาณแสนต้นๆนะประมาณ120,000 130,000ราคาจะอยู่ที่ 729,000 บาทนะครับได้เป็นโฉมใหม่แล้วนะโฉมปี 19 แบบนี้นะครับจะได้เป็นโฉมใหม่แบบนี้นะอ่ะโครงสร้าง TNGA เป็นโฉมแรกของ Camry นะครับนี่หน้าตาดูดีขึ้น ภายในได้เป็นสีดำแล้วนะครับ มีกล้องถอย มีจอทัชสกรีน เดี๋ยวดูภายในกันนี่ภายในได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มีกล้องถอยแล้วมีจอทัชสกรีนแล้วเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะ ถ้าเป็นตัวเก่าเบรกมือจะเป็นแบบเหยียบ แต่อันเนี้ยได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ ด้านหลังก็ยังมีแอร์หลังและมีม่านข้างแบบนี้นะครับ มีม่านข้างแบบนี้สำหรับ Camry และมีม่านหลังให้แล้วนะครับสองคันนี้ราคาพอกัน นะครับ ไมล์พอกันด้วยไมล์ประมาณ130,000ราคา 729,000ฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่แถวแถวเดี๋ยวผมนึกราคาก่อน ผ่อนประมาณ 12,000กว่าๆนะทั้ง 2 คันเลยนะครับสำหรับ Camry ทะเบียน 62600 และ 8707 8704 คันนี้นะครับมาดู Camry กัน คันอื่นต่อ คันนี้ปี 16 นะครับ เลขไมล์150,000นะปี 16 ไมล์150,000คันนี้ราคา 499,000นะครับ สวยน่าใช้นะได้สีนี้ด้วย สีนี้หายากนะต้องบอกงี้ สีนี้ไม่ได้มีมากันบ่อยๆนะครับ ใครสนใจรีบทักไลน์เลย 065 951 3374 499,000 ได้ปี 16 และคันนี้ Camry Hybrid เข้ามาใหม่นะครับ ได้เป็นตัว 2.5 Hybrid นะครับ ทะเบียน 158นะเดี๋ยวขออนุญาตดูราคาก่อน คันนี้ราคาอยู่ที่ 879,000 นะไมล์ประมาณ140,000นะครับ ปี 20 879 ผ่อนประมาณ 14,000 กว่าๆนะคันนี้ผ่อน 14,000 กว่าๆนะ 14,000 ปลายๆนะครับ ใครสนใจ Camry Hybrid เพชรยนต์มีนะครับ คันนี้เลยนะ เอามาดูคันต่อไปนะครับ เดี๋ยวอ่ะให้ดูก่อนใครชอบนะครับ Altis ปีประมาณ 19 อ่ะ แต่ว่าเป็นโฉม minor change เนี่ย ตอนนี้มีครบทุกสีเลยนะครับ มีสีขาว สีดำ สีเทาดำ และสีบลอนด์นะครับ ราคาเริ่มต้นถ้าปี 19 นะครับ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 410,000 บาท 410 ก็จะผ่อนประมาณ 7,000 นะครับ จนไปถึงราคาประมาณ 419 อ่ะนะครับ 419 ก็ไม่จะน้อยกว่านะ มีสีขาว สีบลอนด์สีดำนะครับ ครบเลย แต่คันเนี้ยลูกค้ามารับนะครับ วันนี้คันนี้ปี 19 นะ เป็นปี 19 ผลิตกลางปีนะครับ สีขาวปี 19 คันนี้ 419,000 เดี๋ยวลูกค้ามารับ แต่ถ้าใครชอบใจนะครับ เดี๋ยวมีคันอื่นอีกนะรวมหนึ่งคันนี้ไม่ได้เป็นโฉม new ปี 20 ลูกค้ามารับวันนี้นะครับ ซื้อสดนะครับ ซื้อสดมารับรถกลับนะโฉมเนี่ยมีแอร์หลังแล้วนะ โครงสร้างเป็น TNGA นะครับ คันนี้ไมล์70,000 ราคา 519,000 นะ แต่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามารับนะอ่ะมาดูคันต่อไป Camry ขาวนะครับ Camry ขาวคันนี้สวยน่าใช้แบบนี้นะ 759,000 หรือเปล่า ใช่ 759 นะครับ ไมล์ประมาณ140,000นะครับ 2.0 รุ่น G ได้เป็นโฉม new นะสีขาวแบบนี้ใครสนใจก็ทักไลน์ได้นะ 0659513374 รวมถึง Civic นี่ให้ดู Civic 810 คันนี้ 599,000 ได้เป็นปี 20 นะครับ เลขไมล์ก็หลักหมื่นนะ ไมล์ประมาณ 90,000นะ เป็น 1.8 รุ่น E นะ ผมมี EL ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี E เหมือนกันสำหรับ Civic ใครสนใจ Civic รุ่นไหนคันไหนก็ทักไลน์มาได้นะครับ 065 951 3374มาดู Civic คันต่อไป ทะเบียนตอง 7 แล้วก็ 3 แบบนี้นะ Civic คันนี้นะครับ ไมล์70,000 599,000 ไมล์70,000นะ เป็น EL ตัวท็อปนะครับ ปี 19 ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้นะสำหรับ Civic สีบลอนด์แบบนี้นะ Civic มีนะเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะครับสำหรับ ของที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้นะครับ เยอะที่สุดในย่านนี้แล้วนะ Civic ไมล์70,000มีนะไมล์90,000มีนะอ่ะให้ดูคันนี้อีกหนึ่งคัน คันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าน่าใช้นะครับ 6319 เป็น Altis นะครับ ปี 19 นะครับ เลขไมล์แค่120,000สวยน่าใช้แบบเนี้ย 419,000 419 ผ่อน 7,100 จบนะครับ ได้สีเทาดำ metallic blue คันสุดท้ายแล้วนะ ปี 19 เข้ามา 2 คันนะคันนี้ไมล์120,000นะครับ ไมล์120,000ภายในก็สวยน่าใช้แบบนี้เลยนี่ นะครับ ภายในสวยน่าใช้นะ ใครสนใจสามารถทักไลน์หาผมนะ 065 951 3374 นะครับ เลขไมล์120,000ได้ปี 19 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 เองนะครับ ถูกกว่าป้ายแดงเยอะเหมือนกันนะ ป้ายแดง ประมาณ869นะครับก็ถูกกว่าป้ายแดงเกิน 50% แล้วนะครับสวยน่าใช้แบบนี้สนใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลย 0659513374 ครับมาดูคันต่อไปมีคันที่ปรับราคาลงนี่คันนี้เลยนะครับใครอยากได้ Altis นะครับปี 18 นะได้เป็นโฉมแบบนี้นะครับ สวยน่าใช้แบบนี้ 389,000 เอง389ฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 6,600 เองนะครับได้ปี 18 คันนี้ไมล์ประมาณ 140,000 ผมมีไมล์ 130,000 และ 140,000 นะราคาเท่ากันเลยนะครับ 389,000 สนใจก็ทักไลน์เข้ามานะเดี๋ยวส่งรูปให้ดูทางไลน์นะครับสนใจ Altis นะสนใจCivic นะครับสนใจ Camry นะครับทักไลน์มาได้เลยเพชรยนต์มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดโฉมเนี่ยจุดเด่นของมันได้ push start นะครับแอร์แบ็กมี7ใบนะความปลอดภัยต้องบอกเลยว่าโคตรดีนะของเราเป็นรถหน่วยงานนะครับมือเดียวประวัติศูนย์นะครับสวยน่าใช้แบบนี้อย่าพลาดกันนะครับคัดเกรด A มาให้แล้วนะต้องบอกงี้นะครับของเรามีทีมจัดซื้อนะเขาไปคัดมานะครับต้องเป็นเกรดที่เราซื้อได้เราถึงจะเอาเข้ามานะไม่ใช่ว่าเอาแบบเกรดที่ต้องทำเยอะมานะครับสวยน่าใช้แบบนี้สนใจก็ทักไลน์ได้นะครับ065-951-3374 สีบลอนด์นะครับปี 18 ปี 19 ราคาเริ่มต้น 389 มีให้เลือกเยอะนะมีสีดำนะอีก 2-3 คันนะครับแล้วก็มีสีขาวราคา 399 นะฮะปี 18.19 ก็มีเหมือนกันพี่ๆสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับก็ทักไลน์หาผมได้มาดูโฉม new กันบ้างโฉม new แบบนี้นะครับผมมีปี 19 มีปี 20 ปี 19 เนี่ยไมล์เริ่มต้นประมาณ 60,000 นะไมล์ 60,000 นะครับโฉมแบบนี้นะเป็นหน้าใหม่แบบนี้นะไมล์เริ่มต้น 60,000 ราคาจะอยู่ที่ 489,000 นะฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ7ประมาณ 8,300 นะครับ 8,300 ผ่อนเนี่ยตลอดสัญญา 7 ปีนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 4 ปีถ้า 5 ปี 3.09 6 ปี 3.99 7 ปีจะอยู่ 4.49 นะครับผ่อน 7 ปีก็ผ่อนมาสัก 6,300 นะโฉมแบบนี้ไม่น้อยๆมา 60,000 และถ้าเป็นปี 10 ปี 20อะภายในจะได้เป็นสีดำนะครับปี 20 ผมมีไมล์ 80,000 นะครับราคา 499 ไมล์ 50,000 ราคา 519,000 นะครับก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะใครสนใจรุ่นไหนคันไหนก็ทักไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวคัดให้นะต้องบอกว่าติดต่อผ่านผมมาเนี่ยเดี๋ยวผมคัดให้คันไหนคุ้มนะครับส่งให้พี่ๆรับชมก่อนเพราะทุกคันเนี่ยต้องบอกว่ารถมือ2ที่เพชรยนต์มีเยอะนะยิ่งเป็นรุ่น Altis อะไรแบบเนี้ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ ทักไลน์เข้ามานะเดี๋ยวเลือกคันที่น่าสนใจให้พี่ๆรับชมกันนะครับสนใจโทรเข้ามาหรือ add ไลน์นะครับ ID PEK152 เบอร์โทร 065-951-3374 นะครับไม่ว่าจะเป็น Altis นะครับ Vios นะ Yaris นะมีให้พี่เลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้นี่เรียงรายกันเป็นต้องบอกเลยว่าหลายร้อยคันนะครับแล้วก็อันเนี้ยแค่ส่วนหนึ่งนะที่โกดัง3นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูนะที่โกดัง3มีอีกนะมีอีกแบบชุดใหญ่ๆเลยนะครับพวกรถที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็มี มีเป็น 1.8e ด้วยนะสำหรับ Altis นะครับ 1.8e ปี 18.19 มีอยู่นะครับคันหนึ่งนะแล้วก็มี GR นะครับอยู่ที่โกดัง 3 นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวันหลังนะครับอ้าวมาดูเก๋งที่มันย่อมเยาลงมาไหมนะครับผมมีพวก Vios อะไรแบบเนี้ยนะครับมีตัว High อยู่นะ Vios High ก็ยังมีนะ คันนั้นรู้สึกว่าไมล์80,000นะครับ389,000นะครับมีอยู่1คันนะ Vios High นะแล้วก็มีพวกยาริสแบบเนี้ยไมล์น้อยๆนะครับยาริส Ativ นะไมล์น้อย ปีตั้งแต่19อ่ะจนถึง23เลยนะที่ผมมีนะครับอย่างคันเนี้ยสวยนะชุดแต่งเขามีให้แล้วนี่แต่งให้นะครับก็อีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน 350,000 เอง 359,000นะครับ 1.2e ปี 19 ไมล์101,000แต่คันนี้ผมชอบนะข้างหลังเขาแต่งให้สวยแล้วอ่ะนะคุณดูข้างหลังนะครับมีชุดแต่งมีปีกนกนะล้อแม็กให้ครบๆแล้ว359เองนะครับแล้วก็คันนี้3611รู้สึกคันนี้จะไมล์น้อยนะปีใหม่ด้วย มาเดี๋ยวพาดูปีกันคันนี้ปีรู้สึกว่า22เห็นไหมนะครับปี22นะไมล์40,000 300,000 439,000ผ่อนอยู่ประมาณ 4,700นะครับได้ยาริสปีใหม่ๆไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับอ่ะแล้วมาดู Vios นี่ Vios คันนี้นะครับ เป็นปี17นะเป็นปี17ไมล์90,000 319,000เองนะครับสวยน่าใช้นะครับคันนี้ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณ 5,400 ตลอดสัญญานะฟรีดาวผ่อน 5,400 ไมล์ 95,000นะครับ319,000สวยน่าใช้นะครับก็เป็นเก๋งกลางแหละนะครับป้ายแดงมา 700,000นะ 700,000 ต้นๆนะครับตอนนี้เหลือแค่ 319,000 ราคาลงมาเกิน 50% แล้วดังนั้นมันคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มาอีโคคาร์นะที่มันเป็น4ประตูบ้างของค่ายโตโยต้านะครับ3896 ยาริส Ativ สีบลอนด์นะครับสวยน่าใช้แบบนี้ดูภายในการนี่ภายในสวยน่าใช้นะครับคันนี้น่าจะเป็นตัว 1.2 นะครับตัวมิดหรือเปล่านะน่าจะเป็นตัวมิดนะครับภายในก็มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนให้ครบแบบนี้มาเดี๋ยวมาดูราคากันนะสำหรับคันนี้นะครับคันนี้ปี 20 นะครับไมล์38,000 379,000นะเป็น 1.2 มิดนะฟรีดาวผ่อนมา 6,400นะครับฟรีดาวผ่อนมา 6,400 เองคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็อ่ะ CHR นะครับบอกเลยว่ามีเยอะมากนะเพชรยนต์นะครับ CHR นะเป็นSUV crossover นะทรงแฮชแบ็กนะครับทรงคูเป้แบบเนี้ยมีประมาณ 7-8 คันนะครับมีสีดำคันหนึ่งนะแล้วก็สีขาวประมาณ 6-7 คันนะครับสวยน่าใช้นะเดี๋ยวขอดูข้างในอ่ะรถล็อกนะครับต้องขออภัยด้วยนะ CHR นะสวยน่าใช้มันคือเครื่อง Altis เครื่อง 1,800 นะครับที่เอามายกสูงนะครับเป็น SUV crossover และเป็นแฮชแบ็ก5ประตูได้ความอึดถึกทนเหมือนกันนะแต่ได้เป็นทรงคูเป้นะทรงแฮชแบ็กอ่ะมาดูคันอื่นกันบ้างคันนี้3160นี่3160คันนี้นะครับ เป็นยาริส 1.2 สปอร์ตปี 22.23 ไมล์ 20,000นะครับ 449,000 ได้สีเทาดำสวยน่าใช้แบบนี้นะครับสนใจก็ทักไลน์ได้นะครับ 065 951 3374 ครับอ่ะมาดูเก๋งราคาประหยัดไหมรู้สึกคันนี้แสนกว่าบาทมาดูไหม 179,000 นะครับ 179,000 1.5 รุ่น E นะปี 12 นะครับ 119,000 เองนะ ไมล์ประมาณ110,000 179,000 เลขไมล์110,000นะขออภัยเกือบพูดผิด ใครสนใจก็ทักไลน์ได้นะครับ 065 951 3374 อ่ะมาดูโซนช่างกันบ้างไหม โซนช่างมีรถให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันอ่ะดูคันนี้กันก่อน Vios Mid นี่คันนี้ยังรอดอยู่ยังไม่ติดจองนะครับ ไมล์90,000นะครับปี 19 369,000 1.5 รุ่น Mid นะครับ กล้องถอยมีเบาะหนังมีให้แล้ว จอ touch screen ก็มีคันนี้ผ่อนอยู่ 6,200 เองนะครับภายในได้เป็นเบาะหนัง มีกล้องถอยมีจอ touch screen ครบเลยนะสวยน่าใช้ไมล์หลักหมื่นนะไมล์90,000นะครับสนใจก็ทักไลน์ได้ 065 951 3374 นี่อีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะครับ ปี 19 เลขไมล์102,000 2,000นะ419,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,100 นะครับย้ำฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,100 เองนะสวยน่าใช้มามีคันอื่นอีก Corolla Cross ก็มีนะเข้ามาใหม่ไฮบริดนี่อันนี้ไฮบริดพรีเมียมนะท็อปสุดนะครับทะเบียน 270 นะ อันนี้รู้สึกจะคืนป้าย คันนี้ราคา 959,000 ปี 19 เลขไมล์110,000นะครับ เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมนะซันรูฟนะครับท็อปสุดนะครับท็อปสุดใครสนใจทักไลน์ได้นะครับ แล้วก็มีคันนี้อีกนี่คันนี้ 140,000 บาทจบนะครับ 1.2 รุ่น E อเมร่านะ เป็น 4 ประตูนะครับ ไมล์ประมาณแสนกว่าๆนะคันนี้140,000จบเอาปี 13.14 สนใจทักไลน์มาได้นะครับ 065-951-3374 นี่อีกหนึ่งคันนะครับที่สวยน่าใช้ 5871 นะครับNew Altis นะครับ ปี 20 ไมล์110,000นะครับ 499,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,500นะครับได้เป็นปี 20 นะ สวยน่าใช้แบบนี้เลยนะ สนใจโทรได้เลย 065 951 3374 นะครับ แล้วก็มีโซนนี้อีกนะ มีอีกหลายคันนะครับสำหรับ New Altis นะ หรือว่าเป็น Altis โฉมนี้นะครับ มีให้เลือกหลายคันนะครับ ใครสนใจก็สามารถทักไลน์หาผมนะครับ 065 951 3374 ปี 16 เนี่ยผมมีราคาเริ่มต้น 339,000 นะครับ ไมล์ประมาณ110,000นะ แต่ถ้าไมล์60,000นะ349นะครับ ผ่อนประมาณเนี่ย 5-6 พันนะ 5,000 ปลาย 6,000 นะครับ ถ้าเป็นโฉมนี้ก็ผ่อนเริ่มต้น 8,100นะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนก็สามารถทักไลน์ครับผมนะ 065 951 3374 นะครับ พาดูนะตั้งแต่โซนพร้อมขายเนี่ยจนถึงฝ่าย service แล้วสนใจรุ่นไหนคันไหนแคปจอมานะครับ แล้วก็ทักไลน์มาได้นะ มีคอร์สหนุนคอร์สไฮบริดปี 20 นะเข้ามาตรงนู้นนะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ ใครสนใจคันไหนทักไลน์มาได้ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ